สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆพี่ FC ทุกๆคนเลยนะครับ พบกับผมยุงจากช่องโอเคโอเคอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เดินทางมาไกลขึ้นมานะครับ แล้วก็ข้ามมาฝั่งรัฐกะเหรี่ยงแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเที่ยวดูธรรมชาตินะครับ ก็ผมตั้งแต่เดินมาเนี่ยเห็นร่องรอยสัตว์ป่าเยอะมากๆนะครับ มันจะเป็นหมูป่าเก้งนะครับ ส่วนมากผมก็จะเห็นรอยหมูป่าแล้วก็เก้งนะครับ แต่รอยกวางเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีนะทุกคน มันมีน้อยมากๆนะครับ ที่ผมเห็นเยอะๆที่สุดก็คือรอยหมูนะครับ รอยเก้งเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนผมเดินลงมาจากฝั่งนู้นน่ะ ผมเห็นรอยเก้งน่าจะกินลูกสมองนะครับ ลูกสมองเนี่ยยังไม่แก่ดีแต่ก็มีรอยกินแล้วแหละ ก็ ถ้ามาแก่กว่านี้น่าจะกินดีกว่านี้นะทุกคน ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวแล้วก็เดินทางดีกว่านะทุกคน ครับทุกคนผมก็ได้เจอกับลูกไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือลูกอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ ว่ามันเป็นลูกอะไรกันแน่นะ ก็ถ้าใครรู้ก็ช่วยตอบคอมเมนต์บอกผมทีนะว่ามันเป็นลูกอะไร ผมดูเมื่อ ผมจะบอกว่าคล้ายๆลูกมังคุดก็ไม่ใช่นะทุกคน มันจะมีฝาปิดทางด้านบน นี่ น่าจะเอาไปทำแก้วนะ นี่นะสวย แต่ว่าน่าจะเป็นลูกอ่อนอยู่นะทุกคน นี่ สวยมากเลยทุกคน คือผลไม้ในป่าเนี่ยผมบอกได้ว่ามันมีเยอะแยะมากนะครับ มันมีหลายชนิดมากเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันดีกว่านะทุกคน ครับทุกคนเดิมผมก็ได้เจอกับเห็ดชนิดหนึ่งนะ ว่ามันคือเห็ดอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่เขาว่าเห็ดชนิดนี้กินได้นะทุกคน แต่ว่ามันกลิ่นคล้ายๆเห็ดโคนนะทุกคน มันกลิ่นเหมือนเห็ดกินได้จริงๆด้วยนะทุกคน แต่บางคนเขากินนะ แต่ตอนนี้มันมาอมน้ำแล้วนะทุกคน มันอมน้ำเยอะเยอะมากๆนะ ไม่รู้ว่ามันกินได้จริงไม่จริงผมก็ไม่เคยกินด้วยตัวเองนะทุกคน มันจะขึ้นตามตอไม้ที่มันพุกๆนะทุกคน นี่ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันดีกว่าทุกคน นี่ทุกคนผมก็ได้เจอกองทัพหนึ่งนะทุกคน เยอะมากๆนะครับ และทุกคนดูนะครับว่ามันเดินเนี่ยพร้อมเพรียงกันมากนะครับ นี่ มนุษย์เราเนี่ยถ้าพร้อมเพรียงกันอย่างนี้น่าจะดีนะทุกคน มันสุดยอดอ่ะ นี่ดูการเดินทางนะครับ มันจะหยุดอยู่ที่นี่นะทุกคน แล้วเป้าหมายที่มันเดินเนี่ย มันจะต้องเดินไปทางนี้ นี่นะทุกคน และอาหารที่มันพดไปนะทุกคน ถ้าผมดูแล้วมันถ้ามันใหญ่อะมันจะช่วยๆกันนะ มันจะช่วยกัน มันจะช่วยกันไล่ตัวพยุงไปนะทุกคน นี่ไอ้นี่ก็จะเป็นปลวก หรือว่าน่าจะเป็นปลวกนะทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าพร้อมเพรียงกับมากนะทุกคน ทุกคนดู นี่กองทัพน่าจะเป็นกองทัพปลวกนะเราเดินทางต่อกันดีกว่าทุกคนก็ได้เจอกับลูกไม้อีกชนิดหนึ่งนะทุกคนลูกมันคล้ายๆองุ่นนะทุกคนสีแต่ผมลองกัดดูแล้วนะทุกคนไม่ไหวนะ รสชาติมันไม่มีนะทุกคน ผมก็แค่ลองกัดดูนะว่ามันคืออะไร นี่ทุกคนเห็นไหมสีมันน่ากินมากนะ แต่ไม่น่ากินได้นะทุกคน ผมดูแล้วมันไม่น่ากินได้ เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันดีกว่าทุกคนเห็นไหมครับกล้วยไม้ชนิดเนี้ยสามารถที่เอาไปทำยาได้นะทุกคน ก็แก้หลายอย่างนะทุกคน แล้วกล้วยไม้มันก็เป็นหว้าชนิดหนึ่งนะทุกคน มันเป็นหว้าชนิดหนึ่งที่ เขาเอาไปทำอะไรผมก็ไม่เคย ถามเขานะทุกคน เพราะว่า มันสวยมาก ใบนี้ทุกคนดูเลยนะ น่าจะเอาไปปลูกที่บ้านปลูกประดานบ้านนะครับ น่าจะสวยนะทุกคน เพราะว่าผมไม่เคยเห็นใบแก่นะทุกคน มันจะมีใบ ออกเขียวธรรมชาติไปตลอดเวลาหว้าชนิดนี้ หว้าธรรมดาเนี่ย เวลาหน้าแล้งเนี่ยมัน จะตายนะทุกคน แล้วพอหน้าฝนเนี่ยมันก็จะ ไอ้นั่นอีกจะขึ้นใหม่ แต่ว่าชนิดนี้เนี่ย มันจะเป็นหน้าแล้งหรือไม่ใช่ มันหรือว่าหน้าฝนเนี่ยมันก็ใบจะเขียว ตลอดเวลานะครับ ก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันดีกว่านะทุกคน ครับผมก็ได้เจอกับยาสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตดูนะครับว่ามันจะออก เป็นแดงๆน้อยๆน้อยๆนะทุกคน ต้นมันนะมันจะออกเป็นสีแดงน้อยๆน้อยๆและใบมันเนี่ยขอบมันเนี่ย มันจะเหมือนใบเลื่อยนะทุกคน มันจะคล้ายๆใบเลื่อย มันจะมี เป็น หนามน้อยๆน้อยๆนะทุกคน นี่ มันจะเป็นหนามน้อยๆนะ ทุกคนเห็นหรือเปล่าไม่รู้มันเป็นหนามเล็กๆนะครับ เอาไปต้ม แก้อะไรแก้แบบยัง เขาเรียกอะไรดี ไอ้ที่เราสัมสม ควันไฟกลิ่นไหม้ที่อยู่ในตัวนะครับ คนมันจะมีเป็นบาโลนะครับ ที่ว่า เวลาได้กลิ่นอะไรแล้วอยากจะอ้วกนะครับ เมื่อแพ้นะครับ ก็ ยาสมุนไพรต้นนี้สามารถที่ต้มกินนะครับ มัน จะช่วยถอนพิษ พวกควันไฟพวก พิษกลิ่นไหม้อะไรต่างๆที่อยู่ในร่างกายเรามันจะขับถ่ายออกนะครับ ก็ ต้มกินไม่ต้องอะไรมากนะทุกคน กินเป็นน้ำชาไปเลยนะครับ ก็ไม่มีพิษมีภัยนะครับ ทุกคน ก็ต้มกินได้เรื่อยๆนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันดีกว่าทุกคน ธรรมชาติในป่านะครับ ถ้าเราเดินแล้วเราสังเกตดูไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีอะไรที่สวยงามเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าอะไรต่างๆนานานะครับ ถ้าเราดูแล้วมันสวยงามนะครับ มัน สะดุดตานะครับ ก็ ประมาณนี้ทุกคน เดินทางต่อกันดีกว่า เจอก็ว่าชนิดนี้อีกแล้วนะครับ ก็ แถวๆนี้ผมรู้สึกว่ามันจะมีหลายกอแล้วนะครับ ก็ดูแล้วมันสวยดีนะครับทุกคน เก็บภาพเล็กๆน้อยๆนะครับ ครับทุกคนนี่ก็คือลูก ต้นนี้เขาเรียกอะไรผมไม่รู้นะทุกคน ก็ผมเคยถามหลานเขาว่าคนไทยเขาเรียกอะไรนะครับ เขาบอกว่าโต๊ะเต่าล้างนะครับ คือผมอยากจะบอกว่าถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับ มันยังไม่ใช่นะครับ มันยังไม่ใช่ชนิดเดียวกันนะครับ มันจะมีหลายชนิดมากนะครับ ไอ้ต้นพวกนี้เนี่ย มันจะมีที่กะเหรี่ยงเขาเรียกหมอบอ ดี แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ มันมีหลายอย่างสองสามสายพันธุ์นะทุกคน แล้วก็มันจะมีลูกประมาณขนาดนี้อีกชนิดหนึ่ง ประมาณลูกประมาณนี้นะครับ ไอ้นี่ก็จะเป็นลูกที่เล็กสุดนะครับ ไอ้นี่กะเหรี่ยงเขาเรียกว่าหมอบอนะครับ ลูกหมอบอ ก็ มันเต่าล้างหมดเลยหรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน คือลูกใหญ่เห็นเขาก็เรียกว่าเต่าล้างนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู ไอ้สองชนิดนะครับ แล้วก็ ทุกคนจะเห็นไหมนู่นนะชนิดหนึ่งนะ ต้นนู่นนะ มันจะต้นใหญ่แล้วก็ยาวมากๆสูงมากๆนะทุกคน นะทุกคนเห็นหรือเปล่า นั่นแหละ แต่ว่ามันก็มีลูกนะทุกคน ว่ากล้องมันจะซูมเข้าไปถึงหรือเปล่า นั่นน่ะต้นนั้นน่ะ อันนั้นคือดอกมันนะทุกคน ดอกมัน สูงสุดแล้วนะครับ เนี่ยทุกคนเห็นไหมสูงมากๆนะครับ นี่ ต้นมันก็จะใหญ่กว่า แล้วเดี๋ยวนี่ผมก็จะเทียบให้ดูนะครับ อีกชนิดหนึ่งใบคล้ายๆกันนะครับ แต่ใบมันจะแคบกว่า แต่ใบนี่ เกิดถ้าแยกไม่ออกนะทุกคน ต้นมันจะเล็กกว่านะครับ เล็กกว่าชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ต้นมันสูง มันไม่สูงอย่างกับต้นพวกนั้นนะครับ มันจะเตี้ยกว่านะครับ แล้วก็ต้นมันเนี่ยจะเล็กกว่า ลักษณะเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ก็เพื่อมันเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันดีกว่าทุกคน นะทุกคนตอนนี้ก็ เดินมาไกลพอสมควรแล้วนะครับ ก็ บรรยากาศที่นี่ก็ร่มรื่นดีนะครับ ป่าแถวนี้ก็เมื่อก่อนป่าจะดีมากนะครับ แต่ป่าเนี่ยผมรู้สึกว่า มาทรุดโทรมลงมาหน่อยนะทุกคน แต่ว่า ร่องรอยสัตว์ป่าเนี่ยก็ยังพอมีให้เห็นอยู่นะทุกคน แล้วก็ มันมี พวกกระโหลกกระล่อเนี่ย ยังพอมีอยู่นะทุกคน นะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดู ต้นอย่างกับต้นเต่าล้านเมื่อกี้เนี่ยนะครับทุกคน ไอ้นี่ ต้นแบบต้นเล็กๆนะทุกคน แต่ลูกมันดกมากๆนะทุกคนต้นเนี่ย เขาเรียกต้นอะไรต้นเต่าล้างนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน คือไอ้นี่ชนิดที่ว่าต้นมันจะเล็กกว่าที่ผมชี้ให้ดูต้นใหญ่นะทุกคน มันไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกันทุกคน คือมันเหมือนกันก็จริงนะครับ มันมี หลายสายพันธุ์มากนะทุกคน แล้วก็เนี่ยทุกคนดู นี่ นะครับ นี่ แล้วก็หวายดำ หวายเนี่ยคนไทยเขาเรียกหวายดำหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่า ผม มันเป็นชื่อภาษากะเหรี่ยงแล้วผมมาแปลนะทุกคน นี่น่าจะทำที่นั่งได้แล้วนะทุกคนเถาวัลย์ คือผมอยากจะบอกว่าธรรมชาติในป่า ถ้าเราเดินแล้วเราสังเกตนะครับสังเกตดู ลวดลายต้นเถาวัลย์อย่างนี้นะครับมันมีลวดลายมันเป็นลายที่สวยมากนะทุกคน นี่ ทุกคน คือถ้าเราไม่สังเกตและเดินผ่านเลยโดยที่ไม่จินตนาการตามธรรมชาติเนี่ย เราก็อาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากมายหรอกทุกคน แต่ถ้าเรา คิดจินตนาการไปด้วย ดูเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะออกแบบ เหมือนว่าป่าเนี่ยมันถูกตกแต่งเอาไว้แล้วนะครับมันถูกตกแต่งด้วยความสวยงามอยู่แล้วนะครับ คือ นี่ ก็เจอกับหว้าชนิดนี้อีกแล้วนะครับ ก็สวยมากๆเหมือนกันนะครับ คือในป่าเนี่ยมันมีอะไรที่เหมือนกับว่ามันเป็นรีสอร์ทนะทุกคน มันเป็นรีสอร์ทเลยดีกว่ามันเป็นรีสอร์ทแล้วมันถูกตกแต่งเอาไว้แล้วนะครับมันถูกตกแต่งเอาไว้แต่ละพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยมันถูกตกแต่งเอาไว้ เพื่อให้เหมาะแก่แต่ละพื้นที่นะครับ นี่ ครับ โอเคครับผม ผมก็ได้นั่งพักผ่อนที่เถาวัลย์เมื่อกี้นะครับก็ ดูแล้วมันสวยดีทุกคน แต่ว่า ผมมา ครั้งนี้เนี่ย รู้สึกว่า โชคอาจจะไม่ค่อยดีนะทุกคน เพราะว่าแต่ผมเดินมา เมื่อวานเนี่ย ฝนมาตก มันทำให้เดินเก็บภาพบรรยากาศไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ครึ้มๆมาอีกแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะตกอีกแล้วแหละ พวกกล้วยไม้เนี่ยสวยมากๆนะทุกคนมันอยู่สูงนะครับ ผมไม่ถ่ายให้พี่นานาได้ดูแล้ว เพราะว่าสูงไปก็ไม่ถึงนะทุกคนต้นไม้มาสูง ก็ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินเที่ยวชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะทุกคน เพราะว่า เราจะเดินหาสัตว์ป่ามันก็ไม่ง่ายนะทุกคน เพราะว่า สัตว์ป่าเนี่ย เดินย่องไม่ค่อยทันทุกคน แต่ ฝนมันจะตกก็จริงนะทุกคน เวลาเดินแล้ว มันอบอ้าวยังไงบอกไม่ถูกนะเมื่อก็ว่าเห็ดจะขึ้นนะทุกคน อาทิตย์ปกติในป่าอย่างเงี้ย อากาศมันต้องเย็นมากๆทุกคน แต่นี่มันอบอ้าวมากนะทุกคน มันอบอ้าวเหมือนกันว่าเห็ดเนี่ยจะขึ้นหรือเปล่า ปกติเนี่ยถ้าเป็นบ้านเราถ้ามันอดอ้าวเนี่ยมันมีสองอย่าง คือ เห็ดขึ้นกับฝนตก บางทีอบอ้าวอบอ้าวไว้แล้วก็ฝนก็ตกลงมาบางทีอบอ้าวอบอ้าวแล้วก็ เห็ดขึ้นก็มีนะทุกคน ก็ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอพักกล้องดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราเจอกัน เดี๋ยวผมเจออะไรที่ดีๆเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่ๆนาๆได้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับทุกคนผมก็ได้เจอกับต้นไทรนะครับ ก็ต้นไทรเนี่ยทำไมที่ผมให้พี่ๆนาๆได้ดูนะครับ พี่ๆนาๆดูต้นไม้นะครับ ดูและจินตนาการดูนะครับว่า ธรรมชาติเขาสร้างความสวยงามแล้วก็ มนุษย์สร้างความสวยงาม ถ้าเราเปรียบเสมือนกันในเมืองนะครับก็จะมีตึก แล้วก็ประดับด้วย สีสันต่างๆนานานะครับ ป่าเขาเหมือนกันนะทุกคน มันจะตกแต่ง ธรรมชาตินะครับ มันจะตกแต่งแบบหลากหลายสีมาก สีอ่อนสีเข้มนะครับ ก็อย่างเช่นต้นไม้นี่มันจะเป็น สีเข้มๆออกไปหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็มันจะมีกิ่งก้าน เยอะนะครับ และบางต้นเนี่ยกิ่งก้านน้อยแต่ใบสวยนะครับแล้วก็ ดู มันเป็นต้นไทรที่อาศัยต้นไม้อื่นนะทุกคน มันจะเป็นการตกแต่งแบบ สวยแบบหนึ่งเลยทุกคน คือผมยกตัวอย่างคล้ายๆในเมืองเลยนะทุกคน ก็ตกแต่งด้วย หลากหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะตกแต่งด้วยไฟนะครับตกแต่งด้วยอะไรต่างๆนานา พอกลางคืนป่าธรรมชาติเนี่ยมันก็เหมือนกันนะทุกคนมันจะตกแต่งไปด้วยไอ้พวก เขาเรียกอะไรหินห้อยอะไรพวกนั้นแหละ นะมันก็จะกระพริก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 แล้วก็พอตกเย็นลงมาเนี่ยมันจะตกแต่งไปด้วย เสียดนตรีนะครับงุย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 แล้วก็พวกนกพวกอะไรเนี่ยมันร้องเยอะแยะเลยนะครับ ก็มันจะเป็น ผม เวลาผมเข้าป่าแล้วผมนึกแล้วก็จินตนาการดูว่ามันคล้ายๆกับว่า เราอยู่ในหมู่บ้านนั้นทุกคน เราก็จะฟังเพลง บางทีก็ จะ คุยกันนะครับ แล้วก็ บางทีก็ ดู ดอกไม้หน้าบ้านนะครับ ในป่าก็เหมือน พอตกเย็นลงมาเนี่ยมันจะมีเสียงธรรมชาตินะครับ มันจะมี การร้องเพลงนะครับ เสียงเติมเต็มไปด้วย พวกสัตว์ เล็กๆนะครับ แล้วก็สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่เนี่ยมันเติมเต็มป่านะทุกคน ก็มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งนะครับ คือ ในป่าก็ตกแต่ง ด้วยป่านะครับ พอกลางคืนเนี่ยเราจะเห็นหิ่งห้อยนะครับ กระพริบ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 นู่นมันก็สวยอีกแบบนึง พอแต่ว่าตกเย็นลงมามันก็จะมีเสียงดนตรี วิ่ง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 เนี่ยคือมันมีขึ้นมีลงนะทุกคนทุกคนลองนอนแล้วก็ฟังเสียงชัดๆนะ มันเมื่อดนตรีมันมีขึ้นมีลงมีจังหวะของมันนะครับทุกคน มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีสาระมันไม่มีจังหวะมันมีแต่ละจังหวะนะครับทุกคน เมื่อก็ตัวโน้ตตัวขึ้นตัวลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันดีกว่า ธรรมชาติมากนะทุกคน ตอนนี้ผมก็กำลังเดินขึ้นเขานะทุกคน ธรรมชาติสวยแต่เวลาขึ้นเขามันเหนื่อยทุกคน ป่า มันเหนื่อยมาก และทุกคนเห็นต้นไม้ต้นนั้นไหมครับ เห็นปะ สวยมากนะทุกคน และข้างหน้าผมเนี่ยมีต้นไทรต้นนึงมันมีลูกก็ไม่รู้นะทุกคน เห็นพวกอะไรก็อะไรขยับขยับ คนเหนื่อยเลย นะทุกคน มันมีต้นไทรต้นเบลอเลยทุกคน น่าจะมีอะไรอยู่บนต้นไม้ด้วยแหละมันมีขยับขยับมันมีลูกหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน ว่าน่าจะมีลูกนะ มันมีลูกอยู่แล้วแหละ ดู เดี๋ยวผมขอสลับกล้องกันนะทุกคน เดี๋ยวจะส่องให้พี่ๆดู ทุกคนเห็นไหมต้นไทร เดี๋ยวจะลองขยายดู ขยายมากก็ไม่ได้ทุกคน ก็คือ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้อ่ะคือธรรมชาติมันตกแต่งนะครับ ธรรมชาติมันตกแต่งแล้วมันเติมเต็มไปด้วยสัตว์ป่า พวกนกพวกอะไรพวกเนี้ย แล้วมันทำให้บรรยากาศเนี่ยร่มรื่นนะครับ มันสวยมากๆนะทุกคน แถวนี้เนี่ยโต๊ะเต่าหลางเนี่ยเยอะมากๆนะทุกคน มันมีเยอะมากๆทุกคนดู แล้วข้างบนนู้นนะมันจะมี ต้นไหน กล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะทุกคน ผมไม่รู้ว่า เขาเรียกอะไรเดี๋ยวผมซูมหน่อยนะทุกคน นี่ ถ้าเราเห็นใกล้ๆมันจะสวยนะทุกคน นี่ทุกคนเห็นไหม ป่าติดชื้นที่ผสมผสานกับไม้พวกไม้ไผ่นะทุกคน มันอยู่รวมกัน นะมันก็จะสวยไปอีกแบบนึงนะทุกคน นี่นะทุกคน ก็ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงที่ ยอดเขาแล้วนะครับ ก็ยังไม่ถึงดีก็จะถึงแล้วนะทุกคนนิดหน่อยหนึ่ง ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมก็ต้องขอลาพี่ๆนะเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ย จะขอตัวแล้วก็เดินทางกลับไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ผมจะไม่ถ่ายแล้วนะ ทุกๆคน เพราะว่า แบตผมเนี่ย มันใกล้จะหมดแล้วนะทุกคน ผมไม่มี power bank ด้วยนะ เดี๋ยว สำหรับใครที่ชื่นชอบในคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็นะที่อยากเป็นกำลังใจให้กับผมก็เข้าไปติดตามผมที่เพจก็ได้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมต้องขอลาพี่ๆนะเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณพี่ๆนะทุกๆคนเลยนะครับ